สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ แมงจีนูนนะคะ เอฟ ซี โอ้โหแมลงมาต่อหมดแล้ว
อืม
ไม่รู้จะลงไหมเนาะ โอ้ลงอยู่นะคะเนี่ย
อัดขึ้นเลย
แล้วให้น้องอั๋นขึ้นดูนะคะมันจะได้พอสิบตัวหรือเปล่านะคะนี่ แต่มันก็บินมาอยู่
ตัวมันก็ชี้แห้อยู่บ้าง
ไม่เป็นไรนะพ่อเขาให้ได้เนาะ
เออ
สิบตัวก็เอาลูกเอ๋ย โหเสียงบินนี่ เอาตรงนั้นล่ะลูก ขยับขยับ
ออก
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เอฟ ซี รอรอรอน้องอ่านขึ้นก่อน เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเอาหยังมาต่อย โอ้บินมาแล้วค่ะบินมาแล้วเริ่มบินมาแล้วนี่ แต่ถ้าถ้าจะให้มันบินมาเยอะก็คือเดือนมืดใช่ไหมพ่อ
เออให้มันมืดกว่านี้
เอาให้พ่อจับไว้ก่อน นี่ค่ะทดลองดูทดลองดูเพราะว่าใบไม้ก็เริ่มแก่หมดแล้วโอ้บินลงมาอยู่ค่ะเนี่ย แต่มันไม่ค่อยลงเนาะ
เดือนมันแจ้งวะหรือว่ามันยังไม่ดึก
ไม่รู้มันยังกินไม่อิ่มบ่ โอ้โห
ลงก็เหรอ บ่ลง
ลงมาเลยลูกมันไม่ลงถ้าเป็นแบบนี้ดูละมันมันรู้ว่า ยังไงพ่อถ้าเป็นสัญญาสัญญาณแบบนี้ใช่ไหม แปลว่าจะไม่ได้แล้วลูกเอ๋ย
ฝน คันฝนบ่ตกก็อันนั้นเนาะ
ดูถ้าฝนนั่นนะพ่อฝน อะไรนี่แหละ
อืม
เอฟ ซี ไม่มีนะคะสัญญาณก็ได้ประมาณยี่สิบตัวเนาะ
มีอยู่นี่แต่ไม่เยอะ
มันน้อยไม่พอกินอะไร
ปล่อยไว้นี่แหละ
ลงมาเลยลูกไม่มี อ่าเดี๋ยวส่องให้ลูกก่อนพ่อ ส่องให้น้องอ่านก่อน
ถ้านั่น
โอ้ไม่ต้องเขย่าแล้วลูกเอ๋ยมันไม่ลง
มันก็พอคั่วอยู่ได้หรอ
อืมพ่อจะเก็บใช่ไหม
เหรอ
<laughs>
สิบตัวก็พ่อคั่วแล้ว
เออพ่อบอกว่าสิบตัวก็พอคั่วนะคะ อืม ไม่มี
มันฝนจะตกแล้ว
ได้ยินแต่เสียงมันบินเนาะแต่ว่ามันร้อนอบอ้าวอยู่นะ
เนี่ยมันก็บินลงมานี่แล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปิดไฟนะคะ เอฟ ซี ฝั่งนี้ก็ปิดไฟหมดเพราะว่าอยากจะให้เออมันลงมาที่เดียวเนาะ นี่นะคะคุณแม่ก็ปิดไฟไว้ตรงอาคาร ตรงบ้านนี่ค่ะ ลงมาแล้วบ่ลูก น้องอ่านลงมาแล้วนะคะ พ่อบอกว่าเลิกลา <laughs> อุตส่าห์เรียกน้องมาขึ้นนะคะเลิกลาก่อน
อ้าวเดี๋ยว
อืม
วันใหม่ค่อยเจอกัน
อืมพอแล้ว นี่ค่ะ เอฟ ซี ไม่ยอมไปไหนเลยหนูหวาย คิดถึงละสิหนูหวายอ้วนเท่ากับ กระติกน้ำแข็งแล้วเรา ว่าไงลูก หนูหวายเอ้ย หนูหวายก็ตั้งแต่แม่มานะคะก็มาเฝ้าที่นี่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวมาดู เอฟ ซี ต้นเฟื่องฟ้านะคะ นี่อันนี้เป็นเฟื่องฟ้านะคะ คุณหมอภูนะคะเพิ่นซื้อให้คุณแม่เนาะ สองต้นนี้นะคะ แต่ตอนนี้คุณหมอก็เงียบเลยนะพ่อ
เงียบแล้ว
ไม่ได้ทักหาแกเลยนะ สงสัยงานยุ่งหรือเปล่า จะเป็นสีชมพูแล้วนะคะ คุณหมอภูนะคะ ดอกของดอกเฟื่องฟ้าค่ะ น่าจะเป็นที่เกสรเนาะมันติดกันเลย มันจะเป็นสี ขาวชมพูแล้วค่ะนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ดอกไม้ก็ โอ้ นี่นะคะทุกคน อันนี้ลูกชายนะคะ ตัดนะคะ เอฟ ซี ก็เลยสวยมาก มันขึ้นใหม่นะ เพราะว่าเราก็ให้ปุ๋ยอะไรด้วยนะ นี่อันนี้เป็นกวางนะคะ ทุกคน นี่กวาง เป็นเขาแล้วนะคะ กวางเขาใหญ่มาก อันนี้น่าจะตัดทีหลังค่ะ ก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ
มันระยะหยัง
นี่ อะไรพ่อ
เนี่ยนะ
ย้ายฐานใช่ไหม โอ้โห ตุ๊กแก นี่นะคะ เขาสวนกวาง เอฟ ซี <laughs> อันนี้ก็เป็นหงส์นะคะ โอ้ย สวยมากเลยหงส์นะคะ งามจริงๆ นี่นะคะ อันนี้หัวใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดการเอาหญ้า เพราะว่าเราเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวจะตัดทั้งหญ้าแล้วก็ผักกูดด้วยนะคะนี่ จะมีผักกูด เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะงัดดูนะคะ หัวใจนี่ก็มันจะเอียงๆ เพราะว่าเวลาให้น้ำนะ มันก็จะโยกถ้าเราให้เยอะไปนะคะ นี่ บรรยากาศค่ำๆนะคะ นึกว่าจะได้แมงกี้นูนสันดอกบ่ได้ซ้ำ ขอบคุณนะคะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ